สวัสดีแฟนคลับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ปกติเราจะชมการติดตั้งวินด้านหน้ารถ ซะส่วนใหญ่ครับ แต่คราวนี้เรามาชมการติดตั้งวินหลัง ไอ้เจ้า Rocco ป้ายแดงกันครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ติดตั้งวินหลังในกันชนเดิมของไอ้เจ้า Rocco นะครับ เป็นกันชนพลาสติกครับ แบบที่2นะครับ ติดตั้งวินนะครับ ในกันชนหลังชนิดอลูมิเนียมของรัสเซียนะครับ 2 แบบ 2 มุม 2 สไตล์ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยครับ มาชมแบบที่ 1 กันก่อนนะครับ เป็นกันชนหลังอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งกันชนตัวนี้หรือรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการติดตั้งวินนะครับ แต่ว่า ทีมช่างเราออกแบบ ให้มันสามารถที่จะติดตั้งวินได้ แล้วก็กลมกลืนเข้ามาในกันชนเดิมแบบนี้นะครับ ซึ่งเราใช้เวลาไปถึง 2 วันเต็มๆเลยครับ ไม่ใช่ออกแบบง่ายๆนะครับ ต้องใช้ความคิดวางให้ดีที่สุดเพราะว่าไอ้เจ้ากันชนตัวนี้ราคาสูงมากเลยครับ ลูกค้าเลือก Hi-Winch PS 12,000 Heavy Duty นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ชนิดบาว1นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจคำว่า บาว1นะครับ เข้าไปใน Google แล้วก็ค้น คำว่าบาว1เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นออกมาหมดเลยครับว่าเป็นมอเตอร์อะไรชนิดอะไรทำไมถึงได้แพงนักแพงหนาครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เป็นมอเตอร์ที่จะอยู่ใน วินที่แพงๆเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวินรุ่นไหนนะครับ หรือยี่ห้อไหนนะครับ ราคาถูกกว่า 19,500 ลูกค้าซื้อได้เลยครับ เบรกวินมีความทนทานเป็นพิเศษนะครับ เพื่อความปลอดภัยคนที่อยู่ในรถนะครับ ในยามคับขันหรือว่าต้องวินขึ้นเนิน ส่วนเบรกอื่นๆ ท่านผู้ชม ก็ต้องไปตรวจสอบกันเองครับ เพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแน่นอนครับ หลังจากติดวินหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ ขาโยกเกียร์ตัวนี้นะครับเพื่อปลดฟรีเปิดล็อกนะจึงจะดึง เชือกออกมาได้จะเห็นว่ารอยเจาะน้อยมากนะ คราวนี้ก็มาเพิ่มเติมจากเดิมขึ้นมาอีกครับ ก็คือวินหลัง เดินท่านผู้ชมครับ วินหลังเรียบร้อยแล้วสำหรับ Rocco คันนี้นะครับ เป็นงานออกแบบไปแล้วครับโดยทีมช่าง Hi-Winch ครับ เป็นงานที่สวยเนียนที่สุด หาดูไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า กันชนตัวนี้ก็ราคาก็ไม่ธรรมดาครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วเราก็มาออกแบบติดตั้งโซนนี้ทั้งหมดนะครับก็คือตัววินนะก็คือสามารถที่จะเปิดป้ายมาได้ เราก็จะมองเห็นตัววินนะครับทั้งหมดนะอ้าวกล้องมาใกล้ อันนี้ก็ปลั๊กรีโมทนะครับปลั๊กรีโมทเราย้ายมาตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น Hi-Winch รุ่นเชือกที่เรา ติดตั้งเข้าไปนะครับส่วนตัวนี้ คันโยกเกียร์นะครับนะเราคันโยกเกียร์ นะตัวนี้ดันไปที่ฟรีตำแหน่งนี้พอแล้วนะครับแต่ล็อกต้องให้สุดนะครับ ท่านผู้ชมครับแต่ก่อนที่เราจะดูการทำงานวินหลังนะครับเรามาดู option เสริมกันอีกตัวครับก็คือระบบ safety ตัว winch นะครับก็คือเรามีสวิตช์ ตัดไฟตัวนี้นะครับ นะสวิตช์ตัวนี้เอาไว้ตัดไฟ winch นะครับทั้งตัวหน้าและตัวหลังถ้าไม่เปิดนะครับ winch จะใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เราเปิดก็จะมีไฟขึ้นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าปิด ก็ winch ก็จะไม่ทำงานนะครับตัวนี้ตัดสาย main นะครับตัดบวกทิ้งนะครับเพราะนั้นถ้าไม่เปิด winch ทั้งหน้าและหลังใช้ไม่ได้ เปิดนะครับทีนี้เราไปดูว่าเราเปิดแล้วเนี่ย อะไรคัตเอาท์อยู่ตรงไหนเราไปดูในฝากระโปรงรถครับ ท่านผู้ชมครับ พอเราเปิดสวิตช์ในห้องโดยสารเรียบร้อยนะผู้ขับจะต้องเปิดเองนะครับ มันก็จะมาสั่งงานตัวนี้ให้ทำงานครับเนี่ยตัวนี้เป็นรีเลย์ตัวนี้นะครับรับได้ประมาณ800แอมป์นะ800แอมป์สบายๆ นะเพราะนั้นวินขนาดนี้เอาอยู่แน่นอนครับ800แอมป์นะสำหรับรีเลย์ตัวนี้ นะเรามาพ่วงกับแบตเตอรี่คู่บวกตัวนี้นะครับเพื่อจ่ายไฟมาที่รีเลย์ตัวนี้ แล้วจึงจะจ่ายไปที่ตัววินนะครับเพียงแต่ว่ามันสั่งงานด้วยสวิตช์ไฟฟ้าอ่ะทีนี้เราไปดู วินหลังกันว่ามันทำงานยังไงครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาลองใช้งานจริงกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะดึงปลดเกียร์ฟรีนะเราก็ปลดเชือกออกมาก่อน เราก็ดึงเชือกมานะครับ ดึงเชือกมาอย่างนี้นะครับ นะ อันนี้คือเกียร์ฟรีนะแต่ถ้าเราล็อกเกียร์ ต้องล็อกให้สุดนะครับให้ชี้ลงพื้นเท่านั้นนะครับคันโยกตรงนี้สำคัญมากอย่าเอียงอย่างนี้นะครับต้องให้สุดนะครับ นะถ้ายังไม่เข้าก็ต้องรีโมทช่วยหนึ่งทีต้องให้ชี้ลงพื้นเท่านั้นนะครับก็จะดึงไม่ออกแล้วเพราะมันล็อกไปเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ เรามาเสียบรีโมทกัน นะ ปลั๊กรีโมทเราย้ายมาตรงนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไป ไหนละมาร์ค สายตาคนแก่นี่มองไม่เห็นนะ โอเค เรียบร้อย กดปุ่มเข้าออกนะครับเงียบกิ๊บ ทีนี้เดี๋ยวให้พี่อีกคนก็เปิด สวิตช์ให้อยู่ตรงโน้นหน้ารถ ทีนี้ดูใหม่ กดออกก่อนนะครับทีนี้ดูใหม่ แล้วก็กดเข้านะครับ รอให้วินหยุดกันก่อนนะครับไอ้วินตัวนี้ลืมบอกไปว่าเป็นรหัส PS 12,000 Heavy Duty นะครับถ้าไฟดีก็แรงดึง 14,000 ปอนด์ก็คือ 6 ตันได้อย่างสบายๆนะครับ ช้าแต่ค่อนข้างเหนียวมากตัวนี้นะฮะเรียกว่ากู้เพื่อนที่วินมีปัญหาเนี่ยได้ ต่อเนื่องทีเดียวฮะกู้ได้จนกว่าแบตจะหมดแล้วครับเพราะว่ามันอึดตัวนี้อึดจริงๆครับ ติดไปให้ราชการรับประกัน1 ปีโดยไม่มีเงื่อนไขนี่จบสุดครับในรุ่นนี้นะครับเพราะว่าได้ลูกอึดนั่นเองครับ ก็ทีนี้มาลองรีโมทไร้สายดู อันนี้รีโมทไร้สายต้องกดปุ่มกลางค้างไว้ก่อนนะครับจนกว่าไฟตรงนี้จะติดนะครับ ไฟกระพริบแดงๆแล้วนะครับ แล้วเราก็ กดเข้าออกได้แล้ว นี้ เวลาจะกดเข้าอีกทางหนึ่งรอให้วินนิ่งก่อนนะครับแล้วเราก็กดเข้าไป เรียบร้อย 2 วันเต็มๆช่าง2คนสำหรับตัวนี้แล้วก็คัตเอาท์ตัดไฟ เจ้าของยิ้มแป้นเลยฮะถูกใจ มีเดี๋ยวอีกคันหนึ่งมีต่อครับ มันขี้เหร่ไปหน่อยก็เลยมาทำใหม่ครับอันนี้สวยกว่าเดี๋ยวไม่ยอมกันไฟด้วยกันไม่ยอมกันแน่ๆแบบนี้ครับเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ มาชมแบบที่1กันครับแบบติดในกันชนพลาสติกเดิมๆมาจากโรงงานเลยครับ ก็ต้องใช้พลังในการติดตั้งหน่อยครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผลก็ออกมาอย่างที่เห็นในภาพครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับวินเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปในกันชนพลาสติกเดิมๆได้นะครับเพราะว่าจุดยึดของไอ้เจ้า กันชนพลาสติกเดิมๆเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ รับแรงดึงอันทรงพลังของเจ้าวิน Hi-Winch PS 12,000 ปอนด์ที่แรงดึงเกินสเปคถึง 6 ตันแบบนี้นะครับ ถ้าวางวินไว้เฉยๆเนี่ยนะครับแน่นอนครับกันชนหลุดออกมาแน่นอนครับเพราะฉะนั้น การออกแบบเนี่ยนะครับก็จะต้องคำนึงถึงความแข็งแรงที่ต้องเสริมเข้าไปครับก็คือถาดวินแล้วก็จุดยึดต่างๆที่แข็งแรงขึ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งครับในการติดตั้ง วินหลังนะครับ สไตล์ที่2ในการฝัง ไว้ในกันชนเดิมของไอ้เจ้า Rocco ปี 2020 นะครับ เราติดตั้งมาแล้วก่อนหน้านี้1คันเป็นอีกสไตล์หนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลย2มุม2สไตล์ที่สวยกันคนละแบบครับ แล้วนี่คือแบบที่2ครับ อันนี้คือแบบที่2ที่เราติดตั้งฝังไปในกันชนเดิมตัวนี้นะครับ นะเข้าไปใน สร้างถาดสร้างเข้าไปในนี้นะครับ นะจะเห็นว่าความสวยงาม ก็ยังคงเดิมไว้ครับ ค่าใช้จ่ายเราก็ไม่ต้องมานั่งเสียเงินซื้อ กันชนเหล็กนะครับแต่ถ้าท่านไหนที่ชอบกันชนเหล็กเราก็จัดกันชนเหล็กไปนะแล้วเราก็ทำป้ายตัวนี้ขึ้นมานะเอาไว้ปิดเปิดนะปิดเปิดตัวนี้ จะเห็นว่า งานค่อนข้างจะเนียนครับเป็นงานออกแบบจากทีมช่าง Hi-Winch ของเรา โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลายท่านเนี่ยนะครับที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็มักจะเวลาจะทำอะไรเพิ่มเข้ามานะครับก็จะนึกถึงทีมช่างของ Hi-Winch เรานะครับเพราะว่าด้วยความละเอียดของงานของเรานะแล้วก็ การันตีทุกด้านนะครับความแข็งแรงนะสวยแต่ว่าคงความแข็งแรงไว้ นะแล้วก็ไปใช้งานแล้วเนี่ยแรงดึงไม่ตกนะเพราะว่าเรื่องระบบไฟ เราถนัดอยู่แล้วเกี่ยวกับไฟวินนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเหมือนคันที่แล้วตรงที่ว่ามีคัทเอาท์ตัดไฟวินหน้าวินหลังด้วยครับเมื่อวินหน้าที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ สามารถที่จะสั่งงานปิด ตัดไฟวิน ที่ด้วยสวิตช์นะครับไม่ใช่แบบบิดมือเปิดฝากระโปรงแล้วบิดไม่ใช่นะอันนี้สั่งด้วยไฟฟ้าถามว่าโอ้ไฟฟ้ามันจะดีเหรอได้ครับถ้าเราคำนวณให้ถูกต้องแอมให้ได้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอย่างที่สำคัญเราเบิ้ลรีเลย์เป็น2ตัวเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าคัทเอาท์ด้านหน้ารถเนี่ยนะครับมันจึงรับได้อย่างน้อยเนี่ย800 แอมป์นะฮะในขณะที่มอเตอร์แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้กดพร้อมกันนะยังไงแอมป์ก็ไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราจบด้านนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะครับ